สำหรับคิ้วออมเบรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำคิ้วออมเบรกันหลังจากที่เราดูคิ้วฝุ่นนะ แล้วก็ดูคิ้วสไลด์ไปแล้ว ที่ทำในหนังแผ่นเดียวกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ให้เห็นความแตกต่างนะคะ โอเค คิ้วออมเบรนะคะ คิ้วออมเบรเนี่ย เราจะ เดี๋ยวขอเติมสีก่อน คิ้วออมเบรนะคะ เราจะเดินขอบด้านล่าง แต่ไม่เดินขอบด้านบน นั่นหมายความว่าคิ้วออมเบรเนี่ย เรียกได้ง่ายๆก็คือว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างคิ้วสไลด์กับคิ้วฝุ่น เอาง่ายๆนะ ข้างล่างเนี่ย โซนด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นคิ้วสไลด์ แต่โซนด้านบนน่ะจะเป็นคิ้วฝุ่น ขอสีอ่อน สีมารุน หนึ่ง นะคะ โอเค เดินขอบเหมือนเราทำคิ้วสไลด์เลยนะคะ เห็นหรือเปล่าขยับนิดนึง ตรงหางนี้อาจจะแบบมีเดินขอบมาช่วงนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงหางอะยังไงก็ต้องไล่หางเข้มอยู่แล้วเนาะ โอเค เดินหางมานะคะ ด้านล่างเดินกรอบไปเลย พอถึงด้านหน้า เหมือนเดิม ปัดเบาๆ นะคะ ทีนี้ พอเป็นด้านบน ไม่เดินเลยนะคะ ไม่เดินเลยนะ ทีนี้เวลาเราทำเนี่ย ยังไม่เช็ดนะคะ ยังไม่เช็ด เราก็จะระบายเลย ระบายเหมือนเราทำคิ้วฝุ่นเมื่อกี้ ระบายไปเลย ก็ต้องอาศัยความชำนาญเล็กน้อยนะคะ ในการที่จะว่า แบบสีมันติดแล้วนะ ถ้าเราเช็ดแล้วทรงมันจะไม่หาย เดินขอบแบบนี้เราต้องรู้ว่าถ้าเราเดินน้ำหนักแบบนี้เนี่ยมันจะติดนะ คิ้วออมเบรนะคะ เราจะแบ่งสีออกเป็น3ระดับในลักษณะ ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ถ้าคิ้วสไลด์หรือว่าคิ้วฝุ่นมันจะเป็นเข้มกลางอ่อนใช่ไหมคะ เข้มกลางอ่อนแต่คิ้วออมเบรมันจะเป็นเข้มแล้วก็ขึ้นมากลางแล้วก็บนสุดอ่อนนะคะ ลักษณะนี้ หลุม ด้านล่างเนี่ยจะต้องแบบมีความเข้มนิดนึงนะ แล้วตรงกลางเนี่ย อันนี้ตอนนี้เราใช้สีเข้มใช่ไหมคะ พอเราใช้สีเข้มนะ ตรงกลางเนี่ยโอเคเราปัดขึ้นมาก่อนเล็กน้อย เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอา สีอ่อนเนี่ยมาลงตรงนี้ด้วยให้มันแน่นขึ้น ดังนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นสีเข้มบวกกับสีอ่อนเนาะ จะถูไปกลับหรือถูมาด้านเดียวก็ได้นะคะ ข้างหน้าจะมีความปัดออกนิดนึง ด้านล่างให้มันมีความเข้มนะ หรือใครจะใช้แบบสีเดียวทั้งคิ้วก็ได้นะคะ ไล่แค่เฉดมัน แต่อันนี้เดี๋ยวจะทำแบบว่า2เฉดให้ดู 2เฉดแต่3สีนึกออกไหม 3สีก็คือนี่สีที่1 สีที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นเข้มผสมอ่อน แล้วด้านบนเนี่ยเป็นสีอ่อนนะคะ ตรงหางที่เราทำไว้เนี่ยมันต้องมีความแบบให้สีมันเข้มนิดนึงนะ เนียนกันไป เวลาทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น สีอ่อนนะคะ ถ้าสีมันยังเหลืออยู่ ในกระบอกสีนะ ให้เรา จิ้มกับสำลีนะคะ โอเค ขอสีอ่อนหน่อย อันนี้นะคะใช้สีอ่อนลงในสเต็ปที่2นะคะ ลงเบาๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยเช็ดอีกรอบนึงเราค่อยเติมนะคะ ต่อไป ในส่วนที่3เนี่ย มันจะต้องเบาเบาในระดับแบบ เนี่ยสีฝุ่นนะ แต่ตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้เห็นขอบชัดแบบนี้ค่ะ ก็จะมีความลดระดับ ความหนาแน่นลงมานิดนึงก็ ค่อยๆเดินก็ได้นะคะ ค่อยๆปัดสี ค่อยๆปัดสีดูก่อน แต่ต้องมั่นใจว่า เอ้ย ถ้าเราทำแล้วเนี่ย ทรงมันต้องไม่หายนะ โอเค ขอเช็ดดูก่อน เพราะว่าหนังตัวนี้มันแข็งนิดนึง กลัวมันจะไม่เนียนนะคะ เมื่อกี้พอเราไม่ได้เช็ดสีมันเลยแห้งเนาะ โอเค พอเห็นทรง พอเห็นโครงร่างแบบนี้นะคะ เราก็มาไล่สีกันต่อได้ เดี๋ยวเราไล่ด้านบนก่อนละกัน ด้านบนเนี่ยเป็นแบบสีอ่อนเลย สีน้ำตาลอ่อนนะคะ หนังตัวนี้เห็นสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเนี่ย ให้มันแบบขึ้นเม็ดเม็ดสีนิดหน่อยแล้วนะคะ แบบขึ้นนิดหน่อยก็พอแล้ว แล้วเดี๋ยวมา ตรงไหนที่ยังไม่เนียนนะคะ เราก็ดู เห็นไหมเอ่ย ขยับนิดนึง โอเค ตรงไหนที่ไม่เนียนก็ค่อยๆเกาสีไปนะคะ ข้างล่างเนี่ยทรงจะต้องชัดนะคะ แล้วข้างบนน่ะ มันต้องแบบ เบลอๆทรงแบบเบลอๆเหมือนกับ คิ้วฝุ่น แต่ก็แบบยังบางกว่าคิ้วฝุ่นนิดนึงนะ ถ้าขอบขอบมันเลยนะ คิ้วออมเบรนี่มันจะ ต้องค่อยๆไล่สีหน่อยนะคะ เห็นไหม เริ่มเห็นมิติมันขึ้นมาหรือยัง นะคะ จะมีความแบบ ท้องเข้มนะ หัวจางนะ ด้านบนจางนะ เนาะ ใจเย็นๆนิดนึง ทำคิ้วออมเบรนะ ยิ่งทำในหนังนี้ยิ่งยาก เพราะว่า หนังมันก็ติดเร็วด้วยนิดนึงไง นี่ ต้องแบบค่อยๆให้มันเนียนนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเอาตรงนี้เข้ม เดี๋ยวก็จะได้ไปทำตรงนั้นให้เข้มขึ้นไปกว่าเดิมอีก เนาะ พอ เดี๋ยวใกล้ๆจะพอละ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เปิดเครื่องให้เบาสุดนะ ข้างล่างทรงต้องชัดหน่อย โอเค ประมาณนี้นะคะ คิ้วออมเบรนะคะ ต้องลองฝึกทำกันดูเยอะๆนะคะ ต้องลองทำเยอะๆ ทีนี้มา เดี๋ยวมาดูด้านนี้ จะได้เห็นความแตกต่างเนาะ โอ้ย ยิ่งเช็ดยิ่งเลอะนะแป๊บนึง โอเค ทีนี้เราจะได้เห็นความแตกต่างละ ปิดไว้นิดนึง ปิดตัวนี้ไว้นิดนึง โอ้ย เห็นหรือเปล่า มาดูความแตกต่างนะคะ ดูความแตกต่างนะ อันนี้คือคิ้วสไลด์นะคะ ทบทวนกันหน่อย คิ้วสไลด์คือ มีการเดินขอบทรง ขอบต้องคมชัดนะคะ ก็ไม่ได้คมแบบว่าจนขอบเข้มกว่าข้างใน ไม่ใช่นะคะ เพียงแค่ว่ามันจะต้องมีความคมของเส้นนะคะ คมของกรอบ แต่ไม่ใช่ว่าสีขอบต้องเข้มกว่าข้างในนะ ทำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าขอบเนี่ยเราเดินไว้แค่ไหนเนี่ย ข้างในมันก็ต้องเท่ากัน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเจอปัญหาว่าทำไมขอบเข้มกว่าข้างในนะ อันนี้คือคิ้วสไลด์นะคะ ต่อมาคิ้วฝุ่นนะคะ คิ้วฝุ่นคือไม่เดินขอบให้ระบายไปเลยนะคะ ให้ระบายทรงไปเลยนะคะ ไม่มีการเดินขอบ มีการไล่หางเข้มหัวจางนะคะ ต่อมาคิ้วออมเบรนะคะ คิ้วออมเบรเดินขอบด้านล่างแล้วก็ช่วงหางด้านบนนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันมีความคมของหาง มีการไล่แต่ว่าด้านบนเราไม่เดินขอบนะคะ ด้านบนเนี่ยทำเป็นเหมือนคิ้วฝุ่นนะคะ แต่บนสุดเลยเนี่ยปัดเบาๆน้อยมากนะคะ มีการไล่สีเหมือนกัน แต่จะเป็นไล่ในลักษณะของสองชั้นเลยก็คือนี่เห็นไหม หางเข้มตรงกลางก็กลางมานะคะ ตรงข้างหน้าอ่อน แล้วก็ยังไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนไปก็คือเข้มกลางอ่อนนะคะ อันนี้คือคิ้วออมเบรนะคะ ถ้าแบบนี้จะเห็นความแตกต่างของคิ้วแต่ละแบบนะคะ